จังหวัดนครพนม ดินแดนริมฝั่งโขง เมืองแห่งพระธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ที่รวมพระธาตุประจำวันเกิดทั้งเจ็ดวันไว้ครบถ้วน แต่ละองค์ล้วนมีความหมายที่ลึกซึ้ง และอานิสงส์แห่งบุญ ที่สืบทอดศรัทธามายาวนานจากรุ่นสู่รุ่น องค์พระธาตุพนม คือพระธาตุประจำวันคนเกิดวันอาทิตย์ ซึ่งบรรจุพระอุรังคธาตุหรือกระดูกหน้าอกขององค์พระพุทธเจ้า ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ควรมาสักการะบูชาเพื่อเสริมอำนาจบารมีและเกียรติยศ และเพื่อให้มีคนนับถือสนับสนุนในทุกสิ่งที่ทำ องค์พระธาตุพนมเป็นศูนย์รวมของศรัทธาของชาวไทยและชาวสปป.ลาว และเป็นสัญลักษณ์แห่งความรุ่งเรืองของลุ่มแม่น้ำโขง พระธาตุเรณูนคร เป็นพระธาตุจำลองแบบมาจากองค์พระธาตุพนมแต่มีขนาดเล็ก และอ่อนช้อยงดงาม เป็นพระธาตุประจำวันจันทร์ เสริมเมตตามหานิยม ทำให้เป็นที่รักของผู้คน วาจาเป็นศรีมีเสน่ห์ และมีคนคอยอุปถัมภ์อย่างยิ่งสำหรับคนเกิดวันจันทร์เพื่อเสริมความอ่อนโยนและโชคลาภในชีวิต พระธาตุศรีคูณ เป็นพระธาตุประจำวันอังคาร เสริมความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว และความมั่นคงในจิตใจ เชื่อว่าผู้ที่ไปสักการะบูชาจะมีพลังในการต่อสู้อุปสรรคนานานับประการ และมีชัยชนะในสิ่งที่มุ่งหวัง พระธาตุศรีคูณคือสัญลักษณ์แห่งชัยชนะและความมั่นคงแห่งศรัทธา ตามโบราณเชื่อกันว่าคนเกิดวันพุธกลางวันและพุธกลางคืนนั้นมีความต่างกัน ในวันนี้จึงจึงมีพระธาตุให้สักการะสองช่วงคือกลางวันและกลางคืน พระธาตุมหาชัย เป็นพระธาตุสำหรับคนเกิดวันพุธกลางวัน เพื่อเสริมปัญญา ความรอบคอบและความมีสติ เชื่อกันว่าผู้ที่มากราบไหว้สักการะจะได้รับชัยชนะในชีวิต ความสำเร็จในหน้าที่การงาน พระธาตุมหาชัยคือพระธาตุแห่งปัญญาและความก้าวหน้า สำหรับคนที่เกิดวันพุธกลางคืนนั้น ต้องไปสักการะพระธาตุมรุขนคร เชื่อกันว่าสร้างมาก่อนองค์พระธาตุพนม เป็นพระธาตุประจำคนเกิดวันพุธกลางคืน เพื่อความแคล้วคลาดปลอดภัย เสริมสติปัญญา พระธาตุมรุขนครคือสัญลักษณ์แห่งความสงบ ความเมตตา และความรู้เท่าทันคน มาถึงครึ่งทางไปกันต่อครับ พระธาตุประสิทธิ์สำหรับผู้เกิดวันพฤหัสต้องไปสักการะพระธาตุประสิทธิ์ เพื่อเสริมปัญญาความรู้ความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความสำเร็จสมดังชื่อประสิทธิ์ เชื่อว่าผู้ที่มากราบไหว้ด้วยใจบริสุทธิ์จะสมหวังในสิ่งที่ตั้งใจ สำหรับคนเกิดวันศุกร์นั้น พระธาตุท่าอุเทน เป็นพระธาตุประจำวันศุกร์ เสริมเสน่ห์ เมตตา โชคลาภ และความสุขในเรื่องของความรัก ผู้ที่เกิดวันศุกร์ควรมาสักการะเพื่อให้ชีวิตราบรื่น เต็มไปด้วยความอ่อนโยน พระธาตุอุเทน ตั้งเด่นเป็นสง่าอยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขง สวยงามเวลาแสงอาทิตย์ลับฟ้า ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์ไม่ต้องเดินทางไกล พระธาตุนคร อยู่ที่วัดมหาธาตุ อำเภอเมืองนครพนม เป็นพระธาตุประจำวันเสาร์ เพื่อเสริมสิริมงคล ความแข็งแกร่ง และบารมีในชีวิต เพื่อปัดเป่า ภัยร้ายเสริมศรัทธาให้มั่นคง พระธาตุนครคือพลังศรัทธาที่แน่นหนาและความดีที่ยืนยง และนี่คือพระธาตุทั้งแปดกับคนเกิดเจ็ดวัน ไม่ว่าคุณจะเกิดวันใด การได้มาสักการะด้วยใจบริสุทธิ์ ย่อมเป็นสิริมงคลต่อตัวคุณและครอบครัว ผมฝากขอบคุณข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ของจังหวัดนครพนม และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เชิญมาสักการะด้วยกันนะครับ สาธุ